สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวแกะกล่องแคคตัสกันนะคะ เป็นไม้จาก SuansanookCactus นะคะ ของพี่โก๊ะตี๋เนาะเดี๋ยว เรามาดูกันนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะจาก SuansanookCactus นะคะ พี่โก๊ะตี๋เนาะ ตัวนี้เป็นไม้ที่บีไป F มาเนาะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าข้างในเป็นไง แพ็กเกจนะคะโอ้โหอัดแน่นมาก แพ็คดีนะคะแบบนี้ คือแน่นมากเลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย ก็มาดูข้างในกันค่ะ นี่ เป็นหมายเลข 79 นะคะที่ BF ไปได้ ก็จะมีป้ายแท็กจาก SuansanookCactus นะคะเป็นป้ายแท็กที่ทางสวนเขาแถมมาให้ นี่ค่ะ SuansanookCactus นะคะ นี่เนาะ เดี๋ยวมาดูไม้กันค่ะ ได้แล้ว ว้าว เรียบร้อยจ้ะ สวยงาม สวยนะคะ ก็เดี๋ยว พี่จะถ่ายรูปลงเฟซอีกทีนึงนะคะ ถ้า ใครอยากดูรูปนะคะ ก็เดี๋ยวไปติดตามได้ในเพจเนาะ นี่ค่ะไม้จาก SuansanookCactus ค่ะ ใหญ่มากเลย ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ